สวัสดีค่ะ มีรถ SUV กว้างขวางนั่งสบายมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ Mitsubishi Pajero Sport เครื่องยนต์ 2.5 GT เกียร์ออโต้ปี 2012 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 479,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีจัดได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละ 9,000 บาทค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน 18,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมาก ๆ เลยนะคะ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ 2.5 GT เกียร์ออโต้ปี 2012 ค่ะ 479,000 บาทเท่านั้นค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ กล้องสองถอยค่ะ เครื่องเสียงชุดใหญ่เลยนะคะ กว้างนั่งสบายนะคะ เบาะ3แถวค่ะ มีแอร์ตอนบนนะคะ เย็นทั่วถึงนะคะ เบาะหลังสามารถพับได้ด้วยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ได้เกียร์ออโต้ได้เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 นะคะ นี่ค่ะ เครื่องเสียงชุดใหญ่เลยนะคะ ดังกระหึ่มเลยนะคันนี้ สภาพดีมากๆเลยนะคะ คุ้มค่า น่าใช้สุดๆเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะ ประมาณ 2 วันทำการทราบผลนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าอีกต่างหากนะคะ กว้างนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ ออกรถก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ โทรปรึกษาแอมได้เลยนะ แม็กก็ลายสวยค่ะ เท่เลยค่ะคันนี้ เครื่อง common rail นะคะ 2.5 ดีเซลค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 5050858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ รถน่าใช้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ